ความน่ารักของนางทุกคน อลิสนางมาตลอด คือเธอจะมาแต่ต้นจนจบไม่ได้นะ อลิส น้องเก่ง น้องน่ารัก entertain เก่งมากนุกเขา เอารอดอยู่แล้ว เอาอยู่อะ เรื่อง entertain ไม่ต้องพูดถึงน้องเก่งมาก ร้องก็ไม่ต้องพูดถึง สุดยอด เนาะ ใดๆแล้วคือชอบตรงที่แบบอลิสนางมาตลอด ตามตัวตลอด เป็นเงาตามตัว คนคนเดียวกันประหนึ่งคนคนเดียวกัน นางมาบ่อยกว่านุกอีกมั้งเนี่ย นางมาบ่อยกว่านุกอีก นางอลิสเนี่ย น่ารักทุกคนน้องเก่งมาก แสบด้วย
เห็นมันแยกกันจังหน่อยนะ จริงๆอยากจะเอาเพลงยุคนี้มาเยอะ มากๆเลยแต่มันมีแต่เพลงช้าๆหมดเลย เต็มอิ่มหรือยังครับป้าทั้งหลาย ฮะ อะไรนะ เกิดไม่ทัน บางคนเชื่อแต่บางคนไม่เชื่อ เพลงในยุค 90 วันนี้เอายุค 90 มาเยอะมาหลายเพลงเลย ทุกคนน่าจะร้องได้กัน ใช่ไหมครับแม่ วันนี้ดูอบอุ่นนะเหมือนกับ ยกรุ่นนั้นอะมาตรงเนี้ยอะไรเงี้ย ยุคนั้นคุณคิดถึงเพลงอะไร ฮะ เฮ้ย เอาพูดเด็กหน่อยก็นั่นดูมาว่าบ่รู้จักบ่รู้จักนั่น เอาเพลงนั้นดิขอกราบขอบคุณแฟนเพลงดิ ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการรู้จักแฟนเพลง ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง นุกแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ กายหลั่งไหล นุกขอฝากน้ำธนดลเอาไว้ฝากเป็นแรงใจ ให้ทุกคน ลองพระติขยับปากแม่อยากอายเขา แม่ป้าผาอย่าผาเลยคนอยากไอเขา ฮะ ตบมือให้อยู่แต่ถ้าไม่ถูกก็อย่าพูดอย่าปากแค่ปากจากไอเขา มันเป็นเพลงที่สมัยเอาไปประกวดครับทุกคนครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมนุกธนดล คนโก้ โอ้โหใหญ่จังนะฮะสวัสดีครับ โชว์สักหน่อยอะ คนมีน้ำใจคนมีใจใหญ่น้ำใจใหญ่มอบให้กับทุกๆคนนะฮะ เมื่อกี้ได้ยินข่าวว่าพี่เก่งวงเฟรมนี่ได้ตัดเพลงเยอะเลยใช่ไหมฮะ พูดบ่อยใช่ไหมครับพี่เก่ง ไม่ สูสีกันกับนุกดลฮะ เมื่อกี้นั่งอยู่กับแม่แม่บอกว่าโหพี่เก่งได้ตัดเพลงตั้งเยอะเลยเหมือนกันกับนุกเลยพี่เก่งพูดมากกว่านุกเหรอแม่เฮ้ยยังไม่เท่านุกเลยมาเถอะ เดี๋ยวใส่แว่นดีๆก่อน ที่แรกว่าสิเซ็ตผมมันละแม่เจ้าภาพว่าให้เซ็ตแม่เจ้าภาพมักจังซี่มาสั่น ไอ้ คอยคิดว่าเมื่อนี้นะจะได้ตัดหลายเพลงอยู่ดอกคอยเบิ่งฟิวแล้ว
ไอ้ตัดเลยบ่ครับ
นะเอา
ตัดเลยบ่
ยังอย่าเพิ่งโอ้ยกูก็เฮ็ดไปเนาะแต่งตัวมารอๆหน่อยเนาะ เอาไม่มาก่อน เอ้า ขี้มูกไหลป่ะ เป็นหวัดจ้ะป่ะ เอ้ยเป็นหวัดด้วยนี่ วันนี้มีเพลงย้อนในช่วงวัยนั้นมาเยอะเยอะมากเยอะมากอย่างเช่น อักไหนใครที่อายุเยอะแล้ว อยากกลับไปเป็น เด็กอีกครั้ง เรื่องอายุมันไม่สามารถที่จะเอามาคุยแล้วก็เอามาพูดกันได้บางครั้งมันอาจจะบูลลี่ถูกไหม แต่อยากจะให้อยากมีความคิดแค่อยากให้นึกถึงความหลังความเก่า แค่นั้นเอง เอ้าแต่ที่บอกมาว่าหัดเพลงอันนั้นมันอีกโดนอยู่เพลงเจ้าของมานี่เดี๋ยวเอาเพลงเจ้าของก่อน ขออนุญาตพายกีตาร์นะอาจจะไม่ได้มีเสียงแต่ว่าต้องเท่ไว้ก่อนนะ เอ้ย เพลงนี้มันบ่มีกีตาร์นี่หว่า เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน พูดเล่นน้องขอบคุณมากๆนะเต้ยน้องรักจริงๆจะให้เต้ยร่วมแสดงด้วย เฮ้ยยังไงครับเอาออกบ่ นี่บ่ ในเวลาต่อจากนี้เป็นการโชว์เพลงของนุ๊กธนดลครับผม หลายคนอาจจะเคยฟังแล้ว แต่อยากจะให้ร้องด้วยกันไปดังๆ นะครับ ขอบคุณค่ะ เพราะให้มันมีสีสัน เพราะมันมีสีสัน คนเรามันจะมีหน้าเดียวเลยไม่ได้ คนที่อยู่ด้วยเขาจะไม่มีความสุข อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดานะพี่น้อง บ่แม่นหลอดธรรมดานะครับ หลอดแต่งนะครับ ต่อเอานะครับ ข่อยต่อหลอดเอา มันบ่มีหลอดยาว นี่ ต่อเอาเองพร้อม อิหยังเกาะ เท่สุดๆ ใครบอกเมื่อกี้ นี่คือแผนกย่องครับ 3 ปีกว่ากะย่องมากสิล่ะ สิเยี่ยวกะล่อ สิขี้กะล่อ เฮ็ดหยังกะล่อ พี่น้องเอ้ย อุ้ย ขอโทษครับ จะฉี่ก็หล่อ จะอุจจาระก็หล่อ อะไรนะฮะ เฮ้ย